ไปเที่ยวที่ยุโรป
ตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วนะ จริงๆ เครื่องเรากำหนดออกตอน5 โมงตรง
เย้ทุกคนตอนนี้เราถึงซูริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงอย่างปลอดภัย
Eine Sicherheitsanweisung der Polizei. Lassen Sie Ihr Gepäck nie unbeaufsichtigt.
สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับผม
ผมพาครอบครัวคุณมาส่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผม ตัดเอ้ยเหี้ยตูดกระแทกไม่
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง mousenatcha นะครับ คลิปนี้ทุกคนเห็นไหมว่าผมแต่งตัวเนี่ยไม่ธรรมดา เราสองคนเนี่ยดูไม่ปกติ
ไม่ธรรมดาคืออะไร <laughs> ไม่ปกติ
หรือว่าทุกคลิปเราก็ดูไม่ปกติ
ทุกคลิปเราก็ดูไม่ปกติอยู่แล้ว
อยู่แล้ววะ คลิปนี้นะครับผมจะพาทุกคนแล้วก็พาน้องปอยเนี่ยไปเที่ยวที่ยุโรปเย้ คนเก่งเนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยนะในการไปเที่ยวครั้งนี้นะจัดกระเป๋ากี่วัน
มันจะไม่เสร็จเลย
มันยังไม่จบกับคอนแทคของมันอีกเนี่ยทุกคนมันเลือกคอนแทคเลนส์นะ 4-5 อันได้มั้งหลังจากที่แต่ก่อนเนี่ยเราไปเที่ยวด้วยกันค่อนข้างบ่อยนะ
ใช่เมื่อก่อนอะเราไปทุกปีเลยเหมือนกับว่าปีนึงอะเราไม่ได้บินตรงกับปีใหม่นะแต่ว่าเราจะบินก่อนปีใหม่ทุกปีเราจะไปเที่ยวกันทุกๆปีแต่ว่าด้วยสถานการณ์ก่อนหน้านี้2
ใช่
ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงโควิดเราก็เลยไม่ได้เที่ยวแต่ทุกครั้งที่เราเที่ยวอะเราก็จะไปกับ
ไม่ได้เที่ยวเลย
VC Center
คลิปนี้นะครับเราจะไปกับ VC Center หรือว่าไกด์กรไกด์ซุปตานั่นเอง
ใช่หรือว่าทุกคนถ้าทุกคนอยากจะไปเที่ยวเหมือนเรานะก็จะมีอีกทีนึงเดือนพฤศจิกาใช่ไหมโอเครายละเอียดเดี๋ยวเราลงลึกอีกทีนึงแต่ว่าถ้าใครหลังจากอยากจะไปหลังจากนี้ก็มีนะก็คือว่าโหลดแอป
ใช่
Funny Trip แอปสีฟ้ามีโรงแรมมีทุกอย่างมีพร้อมเลย
นะครับ แต่ว่าแน่นอนว่าสิ้นปีนี้เราจะไปเที่ยวด้วยกันอีกทีนึงก็ถ้า FC คนไหนอยากที่จะไปเที่ยวก็เดี๋ยวลงรายละเอียดไว้ให้อีกทีนึงคลิปเนี้ยเราจะไปเที่ยวประเทศไหนบ้างเราจะไปเที่ยวที่
สวิตฝรั่งเศสเบลเยียมเนเธอร์แลนด์
เดี๋ยวเราจะเดินทางมีสปอยนะครับมีผมนะแล้วก็
มีเมียโกบอยพี่แมมแล้วก็ลูกโกบอย2 คนน้องอันดากับน้องยาดา
ถือว่าเป็นภารกิจอย่างหนึ่งที่จะต้องพาเมียพาลูกของโกบอยเนี่ยไปส่งให้ถึงที่ให้ได้น้องๆทั้งยาดาทั้งอันดาก็ไม่เคยไป
ไปถึงฝั่งฝัน ยุโรป
ยุโรปพี่แหม่มก็ไม่เคยไป
ไม่เคยไป
ก็คือไปกันครั้งแรกเนี่ยเราก็ต้องพาไปให้ถึงที่ให้ได้ซึ่งตอนเนี้ยโกบอยเนี่ยเขาไปรออยู่ที่นู่นแล้วรออยู่ที่สวิตแล้ว
รอจนปากแห้งกันตอนเนี้ย
ทุกคนก็อาจจะเห็นนะในอินสตาแกรมว่านิกกี้เขาพาคุณแม่ไปเที่ยวน้องก้อยพาครอบครัวไปเที่ยวโกบอยไปเที่ยวผมกับน้องบอยอยากไปด้วยกันมากแต่ว่าไปไม่ได้
เพราะว่ามาต้องเฝ้าแมว
ใช่ทุกคนคิดดูว่าวันสงกรานต์ที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่ได้ไปไหนเลยนะคือผมอยู่แต่บ้านอย่างเดียวเลยนะเพราะว่ามันจะต้องสับกันไงคุณแม่ไปผมอยู่บ้านผมไปแม่อยู่บ้านอะไรอย่างนี้ผมก็อยู่แต่บ้านแล้วก็กินส้มตำแล้วก็กินโอวัลติน
ไม่ใช่ต้องพูดก่อนตื่นนอนมาโกยอื้อแมว
ตื่นนอนมาโกยอื้อแมว
ทำความสะอาดบ้านนอนพักแป๊บนึงแล้วก็ลูกชายลูกชา ยลูกชายแล้วก็หิวข้าวลุกขึ้นไปกินส้มตำเนื้อย่างข้าวเหนียว
ใช่ ส้มตำเนื้อย่างข้าวเหนียวแล้วอะไรอีก
โอวัลตินกลับมาลูกชายลูกชายอีก
ใช่ ทำอาหารแมวตอนเนี่ยผมมีถ่ายคลิปน้องๆไว้ให้ด้วยนะเพราะว่านิกกี้เนี่ยเขาเอาไนล่ามาฝากผมไว้ก็เนี่ยผมถ่ายคลิปน่ารักน่ารักเอาไว้อ่ะตัดไปดูปุ๊บมารับน้องล่าแล้วนะ ล่า มา พี่ดูแลหนูนะลูกนะเพราะแม่ไม่อยู่ลูกนะ น่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
น่ารักมากนะครับก็ตอนเนี้ยเราเตรียมพร้อมแล้วรออย่างเดียวก็คือเดี๋ยวเราจะไปที่สนามบินนะครับแล้วก็ไปกันเลยไหม
ไปเลยต้องจัดกระเป๋ายังไม่เสร็จเลย
อาจจะกระเป๋าต่อ
แม้จัดกระเป๋าต่อกล้าพูดตัวเองไม่เคยจัดเลย
ตอนนี้เป็นเวลา 3 โมงเองนะ กว่าจะขึ้นเครื่องนะครับ
เครื่องบินเราเป็นรังสีฟ้าเห็นไหม เอาละครับทุกคนครับตอนนี้เป็นเวลาเกือบ6 โมงแล้วนะจริงๆเครื่องเรากำหนดออกตอน5 โมงตรง เอาละครับทุกคนตอนนี้
หลายคนคงคิดว่าเราคงจะขึ้นเครื่องไปแล้วนะแต่ว่าเครื่องเขามีปัญหานิดหน่อยแล้วไอ้นี่ก็ไปเถียงเขาด้วยนะว่าเครื่องที่นู่นที่อาบูดาบีเนี่ยจะออกตอน5
เครื่องมีปัญหา
ทุ่ม
แล้วเขาบอกไม่มีนะคะ
เขาออกตี 3นู่น
ไม่มีนะคะส่วนมากจะออกตี 2 ตี 3ค่ะ
ไอ้ไกด์คนนี้เอาอีกแล้ว
พอดู แล้วตอนนี้เราก็ได้ขึ้นเครื่องแล
สักทีนะครับ
้ว
เพราะว่าเครื่อง delay ไป2 ชั่วโมงกว่าอันนี้เรานั่งสายการบินอะไรเอาอีกที
AT อะไรนะ
AT อะไร
AT Cat
AT Hat
AT AT Cat อันนี้เรานั่งแบบ
AT Hat
economy นะนั่งแบบธรรมดาก็จะมีจอ มีสายชาร์จเนี่ยแม่สายชาร์จแบบ USB ใช่ไหม
มองไม่ค่อยเห็นแต่ว่ามันเป็นรู USB นะ
แล้วก็มีที่ชาร์จแบบเสียบชาร์จได้ที่แขวนเสื้อแล้วก็มีผ้าห่ม หูฟัง แล้วก็ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะแจกอาหารเราไหมแต่ในนี้มันมีแค่น้ำขวดเดียวกับน้ำผลไม้อีกหนึ่งกล่องนะ
แล้วก็มันดีมากเลยนะเพราะว่าไอ้ตรงที่เรานอนเนี่ยมันมีที่พิงด้วยเห็นปะเห็นปะมันสามารถพิงหัวได้ตรงเนี้ยแล้วที่นั่งนี่ค่อนข้างกว้างนะกว้างใช้ได้เลยนะ
ใช่ แล้วก็มาตรการโควิดแบบนี้นะสายการบินเขาก็ใส่ใจมากนะนี่ในซองนี้เราจะมีเป็น
เป็นผ้าเช็ดมือ
ผ้าเช็ดมือแล้วก็มีแมสหนึ่งอัน
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สนามบินอาบูดาบีนะครับ ตัดภาพมาอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินอาบูดาบีแล้วนะครับคุณเก่งทำไมดูตาลอยๆอะลูกไม่ค่อยได้นอนอะลูกโกรธใครอยู่หรือเปล่าลูก
หนาว
เราก็มาที่สนามบินอาบูดาบีนะครับเราก็ยังกินเบอร์เกอร์คิงเหมือนเดิมเพราะว่า
เก็บสองหลอดเลย
อ๋อเขาบอกว่าดูลูกให้เขาหน่อย
ฝากดูลูก
น่ารักจัง เย้ทุกคนตอนนี้เราถึงซูริกเป็นที่เรียบร้อยแล้วถึงอย่างปลอดภัย
Eine Sicherheitsanweisung der Polizei. Lassen Sie Ihr Gepäck nie unbeaufsichtigt.
นี่หัวหน้าไกด์ของเราใจดีมากนะครับเอาเสื้อให้พี่แหม่มใส่ด้วยนะครับนี่แล้วก็ผัวของหัวหน้าไกด์นะครับก็เอาเสื้อให้ลูกของพี่แหม่มใส่อีกทีนึงนะครับ หนาวไหมยาดา
หนาวแต่ว่าหนาวทนได้
ทนได้ใช่ไหมมันจะหนาวแบบ
อุ้ยเขาไม่ได้เอาเสื้อเขาเสื้อหนาวหนาวมาแค่2 ตัวไงไม่งั้นเขาเอาให้ยาดาเยอะ
หนูก็เอาตัวนี้ให้ยาดาใส่สิ
นี่เรากูใส่อะไรเลย
ต้องแสดงความรักความจงรักภักดีให้ลูกๆเขารู้สิ
คือรักอะมันส่วนรักเว้ยแต่คือกูก็จะตาย
<laughs> ตอนนี้นะครับกำลังรอโกบอยนะครับแล้วก็ไกด์กรมารับเราอยู่นะครับเมื่อกี้โทรไปบอกว่าไกด์กรขี้แตกนะครับขี้แตกอยู่ข้างหน้า สนามบินเนี่ยมาไม่ได้ อากาศดีมากเราไม่ได้รับอากาศแบบนี้มานานมากนะ อุ้ย
พี่เมา
ตัวใหม่ตัวใหม่เฮีย
โหพี่เมาอะไรเนี่ยมาเมืองนอกยังจะเล่นเกมอีกเหรอ
New Fighter อ้าวเรามีซิมนี่เรามีซิมเรามีเน็ตซามูไรซิมทุกคนต้องมีให้ได้แม่งโคตรไวคือแบบไม่มีกระตุกไวมากแล้วแบบติดตั้งง่ายด้วยใส่เข้าไปติดตั้งแป๊บเดียวคือเล่นได้เลยแล้วคือแบบรู้สึกว่าทำไมมันไวกว่าตอนกูอยู่ไทยอีกวะคือไวจริงๆอย่าลืมนะครับซามูไรซิม โคตรแจ่ม สวัสดีครับลูกพี่
สวัสดีครับผม
ผมพาครอบครัวคุณมาส่งอย่างปลอดภัยนะครับ
ครับผม
แล้วก็หลอกครอบครัวไม่ให้เอาเสื้อหนาวมา
ไม่ใช
พ่อบ่อยบอกครอบครัวไม่ให้เอาเสื้อหนาวมานี่ภรรยาคุณใส่เสื้อแซงนะวันนี้
มันเย็นๆ ไม่เอามาจากไหนเดี๋ยวกูตบไม่เคยมีเสื้อ แล้วหน้าไปทำอะไรมาเหมือนเจอผีหน้าเมียผี ไอ้สัตว์กูก็นึกว่าเจอผี เราก็ไม่เคยจับเลย
<laughs> พี่แมนทีก็ต้องดูกระจกเลยอ่ะ ชี้ขึ้นบน
หัวจุ่มไปแล้วพี่นิกกี้หัวจุ่ม
<laughs> ใช่เหรอตัวหัวจุ่มเลยเหรอ
ตอนนี้เรากำลังจะเดินข้ามไปที่สะพานไม้แล้วมา
ภารกิจคุณเมา
ครับ
ภารกิจของเมียคุณคือเขาจะต้องถ่ายรูปจากจุดเดิมอ่ะขอดูจุดเดิมหน่อยคุณสปอย ระหว่างนี้นะคุณเมาส์กำลังจะหาโลอยู่อ่ะคุณเมาส์พาไปหาโล
ไป
เดิม
ไม่หันทางนู้น หนึ่ง
เหมือนไม่ปอยเหมือนลูกเก่าอะแต่เชื่อ
เหมือนอยู่นะเหมือน
เดี๋ยวจะต้องมีคนบอกหน้าไม่เปลี่ยนเลยสวยกว่าเดิมอีก
เออต้องมีอ่ะ
ไอ้นี่คาดหวังสูงแน่เมียมึงเนี่ย
ไอพวกที่ไม่จริงใจอะต้องมีอ่ะ
โจ้เว้ย
<laughs> เจาะลึกสะพานอีกนิดนึงลูกพี่สะพานนี่ยังไงนะครับลูกพี่
ตอนที่น้อง
สะพานนี้มัน
อ๋อหลบ
คือ
สวรรค์รักสารสิน
ไม่บ้า
ตอนที่น้องมา
<laughs> มึงมาถึงนี่มึงมาสะพานรักษาสินเลย
สะพานไม้คาเปล
อืม
คาเปลบิดหรือว่า
ตมเขาดู
คาเปลบลูกนี่คือภาษาเยอรมัน
ฮะ
พาสปอร์ตสปอย มีทุเรียนไหมเจ๊
สองอันมันมา
อร่อยไหม
สองอันนะครับสามฟังคูณ30กว่าก็ประมาณ3 3 3 ร้อยกว่าบาท
พี่ปอยขนมพี่ปอยอยู่ไหน
โอโวมอลติน
อมเลย
คนเก่งลองชิมหน่อยลูก <laughs> โอโวมอลตินเร็ว
โอมอตินเลยวะ โอมอวอตินเหรอ
โอโวมอลติน
โอมอวอตินโอมอติน เฮ้ย
อร่อยปะ
อร่อยมาก
เหรอเขาเห็นแล้วเขาแบบต้องหยิบเลยอันเนี้ย
เมา มันเป็นคล้ายๆไมโลโรงเรียนเว้ยแต่เป็นโอวัลติน
เราลองนี่ลองดิโอโวมอลติน
อาทิตย์ที่แล้ว พี่ปอยจำได้ไหมพี่ปอยพามาที่นี่
อุ้ยอร่อยอร่อยมาก
ต้นไม้ยังไม่มีใบ
อร่อยเนอะ ตรงลูเซินเนี่ยเรามีจุดเช็คอินอีกที่หนึ่งนะ
อ่า
เป็นอนุสาวรีย์สิงโตเป็นอนุสาวรีย์แทนความกล้าหาญของทหารที่มันกล้าตายพูดถูกป่ะ
<laughs> ที่มันกล้าตายเลยเหรอ
เนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยเกือบ10 ปีที่แล้วอ่ะหนูกับพี่เมาส์อ่ะมาถ่ายรูปตรงนี้
จำไม่ได้เลยว่ามันใหญ่ขนาดนี้นะ
ที่นี่อ่ะเขาก็มานั่งกินปิกนิกกันริมทะเลสาบนะมานั่งอาบแดด เพราะว่าบ้านเขาอ่ะถ้าสมมติว่าแบบวันไหนที่แดดออกเขารู้สึกว่าวันนั้นเป็นวันที่อากาศดีมากๆ
เออแต่สำหรับเราเราชอบเย็นๆไงมุมบรรยากาศมันดีมากแล้วแบบดูดิเขาก็มาเอาสั่งพิซซ่าสั่งอะไรมานั่งกินกันแบบชิลมากอ่ะดูดิ เนอะ
เขาแบบไม่กลัวแดดเลยอ่ะ
เขาดูเขาชอบแดดกันมากเลยเนาะ
ใช่ เขา happy กับแดดอ่ะ แต่ถ้าเมืองไทยไม่มีใครนั่งแบบนี้นะ
นี่นะครับจากนี้เดี๋ยวเราก็จะไปทานอาหารไทยกันนะครับชื่อร้านว่าอะไรนะครับลูกพี่
มิสเตอร์ลุง
มิสเตอร์ลุงเหรอเป็นเพื่อนกับลูกพี่เหรอ
ใช่ ไม่ได้เป็นเพื่อนหรอกแต่เขารู้จักกัน
เป็นเพื่อนกับมิสเตอร์ลิง
ต้องรู้จักกัน
รวมแล้วก็คือลุงลิง
<laughs> ลุงลิง ตอนนี้นะครับเราหิวมากนะครับเรามาฝากท้องที่ร้านอะไรหนูร้านอะไรนะครับ
มิสเตอร์ลุง
มิสเตอร์ลุงเป็นร้านอาหารไทยนะครับ
เป็นร้านที่บริษัทของพี่นะจะต้องพาคณะทัวร์ไทยมาทาน
อ๋อคือถ้ามากินที่สวิตนี่ยังไงก็ต้องมาร้านนี้
การันตี อร่อย
อร่อยไหมลูก
ครับ แกงไก่ไม่ใช่เขียวหวานเนี่ย
แกงไก่
ต้มยำกุ้ง น้ำพริกแมงดาของคุณเมา
ต้มยำกุ้ง ระหว่างทางนะครับที่เราไปเมืองอินเทอร์ลาเกนนะครับลูกพี่เรานะครับอยากจะ
อยากจะไป
แวะที่ไหนก็แวะนะครับ อินดี้มากเลยนะครับ
อยากจะจอดที่ไหนก็หักพวงมาลัยจอดเลยนะคะ
หักเลยอ่ะ
หักพวงมาลัยจอดเลยนี่จอดให้ถ่ายรูปนะครับ ให้ลูกเรือถ่ายรูปชมวิวสวยๆ
ให้ลูกเรือพ่อมึงดิ ไอ้เหี้ย
<laughs> เขาเรียกว่าลูกอะไรเขาเรียกว่าลูกอะไร ลูกค้าลูกค้านี่ถ้าเราไปกับ Funny Trip Holiday เนี่ยมันก็จะสะดวกสบายแบบนี้แหละ
โหลดเลยทุกคนแอป Funny Trip Holiday
นะครับอยากแวะที่ไหนแวะ
แวะ
นี่ คนเก่งไปเล่นสไลเดอร์สิมีสไลเดอร์ให้เล่นด้วยนะไปเร็วมาเดี๋ยวผมจะลองเล่นสไลเดอร์ที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับยาวมากนะดูดิมันไม่ใช่ของเด็ก
ปล่อย
แล้วนะ
เข้าไปเลยเดี๋ยวเขาปล่อยไปลงตรงนี้ไอ้เหี้ยขอให้ข้างในมีงูไอ้แม่เย็ด
ดูดิยาวมาก
มันติดเปล่า
เชี่ย โอ้ยโอ้ย
เอาติด ติดไหม
ไม่ติดไม่ติดไม่ติด ไปแล้ว นี่ออกมาจากสไลเดอร์เป็นมุมนี้เลย มันติดเว้ยมันไม่ยอมออกมา
ติด ไม่ติดเหรอ
ไถดิ โกมาแล้วทุกคนโกมาแล้ว
โตแล้ว
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา เอ้ยเหี้ยตูดกระแทกไม่งั้น
นี่เป็นโรงแรมคืนแรกที่เรามาพักที่เมืองอินเทอร์ลาเกน โรงแรม
ดูนอต
ดูนอต
นี่นะครับถ้ามากับ ไกด์กรซุปตานะครับก็จะได้ที่พักดีๆแบบนี้แหละ
โรงแรมสี่ดาวขึ้นนะนี่เปิดห้องเข้ามาก็เจอห้องน้ำก่อนนี่
ใช่ ห้องน้ำน่ารักมากเลยนะโอเคห้องกว้างนะทุกคน
แล้วก็นี่
มีทีวีนะครับแต่ตอนนี้ห้องรกแล้วนะครับเราวางของเรียบร้อยแล้วดูดิห้องกว้างมากเลยแล้วก็บรรยากาศข้างนอกก็ดีมากๆด้วยนะ
นอนในเมืองเลย
เรายังไม่ได้อาบน้ำเลยนะแล้วนอนน้อยมากน้องพาไปดูบรรยากาศตรงนู้นหน่อย
ดูดีบ้านเมืองเขาน่ารักมากๆเลยอ่ะ
นี่มองไปข้างนอกนะเห็นไหมมีของขายมีอะไรเต็มไปหมดเลยน่ารักมากเดี๋ยวเราจะไปที่ยอดเขาฮานุคุม
ใช่
ใช่งั้นเดี๋ยวเราขอพักผ่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวออกไปกันนะ
เราจะไป โอเค
ครับ
บันไดแล้ว
นี่คือถ้าเรามาจอดรถนี่คือเราก็ต้องมาหยอดเหรียญเลยลูกพี่
ใช่ต้องมาหยอดเหรียญ
จอดครั้งหนึ่งหยอดกี่ฟังลูกพี่
1 ชั่วโมง2 ฟัง
1 ชั่วโมง60 กว่าบาท
ตอนนี้เราอยู่ที่เมือง อินเทอร์ลาเกนแล้วนะ
ทุกคนข้ามไปหมดแล้วแล้วตอนนี้เดี๋ยวรถไฟมาแล้วเราจะตกกระเช้าหรือเปล่าตอนนี้จะให้เอ้ยไม่ใช่ให้ตอนนี้จะให้เห็นแต่หน้าคนเก่งนะเพราะว่าหน้าผมตอนนี้คือมันไม่ได้จริงๆนะดูดิ คือทั้งทรงผมทั้งอะไรมันแบบมันไปหมดแล้วอะยังไม่ได้สระผมยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะทุกคน ก็เลยเนี่ยให้ดู หน้าคนเก่งที่แบบว่าสวยๆกับวิวธรรมชาติดีกว่านะไม่ต้องให้เห็นหน้าผมละ
เดี๋ยวเราจะนั่งรถรางขึ้นไปข้างบนแล้วนะนี่เราต้องสแกนก่อน
เดี๋ยว มันเก็บไว้ นี่เราต้องสแกนรอบ
เขาเรียกว่าจุดชมวิวอะไรอ่ะลูกพี่
อันนี้เขาเรียกว่าฮาร์ดคุม
อ๋อ
ฮาร์ดคุม
มันที่ไปถ่ายรูปแบบนี้เหรอ
อ๋อก็คือเป็นยอด
ไม่อันนี้กินเดวาเฟส
อันนี้กินเดวอลพรุ่งนี้เราไปกัน
เฟสที่ติ๊กมาเล่นไงอย่าลืมฉันอะไร
ตอนนี้เรา
กำลังจะขึ้นกระเช้าไป ที่ไหนนะ
ฮาร์ดเดอะกลุ่ม
ฮาร์ดเดอะกลุ่ม
หรือถ้าเกิดว่าพูดภาษาไทยก็ศรีปทุม
ศรีปทุม
อ้าว
ชมวิวเมืองอินเทอร์ลาเกน
Low bat แบตเตอรี่ low
นี่ขึ้นไปข้างบนไปแล้วครับ
ไกลก่อน
โอ้มีคนเล่นนี่ด้วยอ่ะเขาเรียกว่าอะไรพาราชูทเหรอใช่ปะ <laughs> กูมั่วหลายเรื่องแล้วเนี่ยมาที่เนี่ยนี่ไหนสุดคนเก่งก็ถึงแล้วนะครับฮาร์ดคุม โอ้ ตอนนี้นะครับเราสองคนนะอยู่ ข้างบนยอดเขาของฮาร์ดคุมแล้ว
ใช่เป็นจุดชมวิวนะ
ซึ่งเรามาที่สวิตเนี่ย 2-3 รอบแล้วเราไม่เคยมาเที่ยวที่นี่เลย
เราทำไมอ่ะ มึงไปคาสิโนกันอย่างเดียวเลย
เคยขึ้นแต่จุงฟาวเพราะจุงฟาวก็ดังสุดแต่ว่าไม่เคยรู้เลยว่ามันมีที่ที่แบบว่าขึ้นมาแล้วสวย
ความสวยของที่นี่คือต่างจากจุงฟาวยังไง
จุงฟาวมันจะเห็นเป็นหิมะหมด
คือเรายืนเป็นหิมะหมดเลย
แต่ที่นี่คือมันจะเห็นเป็นบ้านเมือง
เราจะเห็นบ้านเมืองบ้านล่างที่เป็นเมืองของอินเทอร์ลาเคน
เห็นทะเลสาบ
อินเทอร์ลาเคน
เห็นบ้านเนี่ย
และทะเลสาบเห็นสองฝั่งเลยนะฝั่งโน้นฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็โน้นอีกฝั่งหนึ่ง
อ่ะต้องขอบคุณนะครับการท่องเที่ยวของสวิตเซอร์แลนด์
ใช่ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครั้งหนึ่งนะครับที่ให้เรามาขึ้นยอดเขาสวยๆแบบนี้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ EP หน้าเราจะไปขึ้นยอดเขาไหนเนาะ
จุงฟาว
พรุ่งนี้เราจะไปเล่นหิมะกันแล้ว
โอ้โห
ตรงเนี้ยดีมากๆนะเพราะว่า
ดียังไงอ่ะ
ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นร้านกาแฟ
อ่าฮะ
ถ้าเราสั่งกาแฟสั่งโกโก้มากินเนี่ยเรานั่งตรงเนี้ย
ครับ
จะได้ชมวิว เนี่ยยอดเขา
อือ
ปกคลุมด้วยหิมะแล้วก็ชมวิวด้านล่างของเมืองอินเทอร์ลาเคนทั้งหมดเลย
ครับ
ทะเลสาบก็สวยมาก
สปอยทริปนี้ประทับใจอะไรเนี่ยมาบอกหน่อยสิ
ทริปนี้ประทับใจมาก
ความประทับใจของสปอยคืออะไร
อย่าหล่นลงไปนะ
เราได้มาเห็นวิวเห็น
ช่วยมึงไม่ทันนะ
ซึ่งปกติเวลาหนูมาหนูก็จะเห็นแค่หิมะ
อ่าฮะ
หิมะเฉยๆแต่นี่เราได้มาเห็นวิวบ้านเมืองเขาเห็นความเป็นอยู่ว่ามันน่าอยู่ขนาดไหนนะสวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมุมนี้เราไม่เคยเราสองคนไม่เคยขึ้นมาเลย
ไม่เคยขึ้นมาเลยจริง
เราต้องสองคนต้องขอโทษด้วยนะหน้าอาจจะโทรมๆอาจจะน่าจะ
ก็ผมไม่ค่อยออกกล้องเลยเห็นปะล่ะ
เพราะไม่ใช่อะไรหรอกเพราะลงเครื่องมาเสร็จปุ๊บก็พี่กรณ์ลากมาเที่ยวเลย
แค่โคตรลูกกับตัวเนี้ย หัวไม่แบบไม่ไหวแล้วจริงๆ
ไอ้เหี้ยขอบคุณการท่องเที่ยวเนาะขอบคุณการท่องเที่ยวสวิตเซอร์แลนด์ด้วยที่เชิญคุณ mousenatcha และคุณสปอยนะ มาเที่ยวที่นี่ด้วยนะครับ
บอยนะ
นะ
โอเคแล้วก็ขอบคุณนะครับ
Funny Trip Holiday
ขอบคุณนะครับ Funny Trip Holiday
ขอบคุณไกด์กร
นะครับ
ของเรานะคะ
ที่สานฝันพวกเรานะ ให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาสัมผัสเขาเรียกอะไรยืนบนก้อนเมฆอะยืนเหยียบบนก้อนเมฆอะ
ก็ถ้าใครที่คิดถึงการท่องเที่ยวยุโรปให้คิดถึง Funny Trip Holiday นะครับ
โอเค
สำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมพาไปเที่ยวยอดเขาที่สวยมาก
ใช่ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะ ไปแล้วนะ
ๆ กดแชร์กด subscribe ด้วย บ๊ายบาย
บ๊ายบายสวัสดีค่ะ